ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คนที่สนใจเกี่ยวกับ Forex นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า กำไรไปแล้วนะครับสำหรับการใช้ อี เอ ในการเทรดนะครับกำไรไปแล้ว เก้าพัน ห้าร้อยห้าสิบหก เหรียญนะครับ โดยใช้เวลาแค่ สามสิบ วันเทรดโดยประมาณนะครับ สามสิบ วันเทรด แต่ว่าถ้าคิดเป็นเป็นเดือนนะครับ ก็เดือน เดือนกว่าๆนะครับ แต่ถ้าเราตัดเสาร์อาทิตย์ไปแล้วเนี่ย ก็จะประมาณ สามสิบ วันเทรดนะครับ ซึ่งพอร์ตนี้นะครับ เป็นพอร์ต สองหมื่น เหรียญครับ กำไรก็เกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อันนี้เป็นการดูแบบเดือนล่าสุดนะครับ ก็ พอร์ตนี้เริ่มรันตั้งแต่วันที่ หก เดือน หก นะครับ ก็วันวันนี้วันปัจจุบันก็วันที่ เอ่อ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือน เจ็ด นะครับ ก็กำไรล่าสุดนะครับ เดือนล่าสุดก็จะประมาณนี้ เก้าพัน ห้าร้อยห้าสิบหก เหรียญนะครับ สัปดาห์ก่อนก็ทำกำไรไป สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะครับ วันนี้ก็เริ่มรันแล้วนะครับ ก็กำไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน MyFXBook กันนะครับ อ่า กำไรไปแล้ว อันนี้คิดเป็นตัวเงินไทยนะครับ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบหก เหรียญก็ประมาณ สามแสนสามหมื่น นะครับ โดยค่าเงินปัจจุบันนะครับ MyFXBook ก็อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้เฉลี่ยต่อวันนะครับ ต่อวันนับเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ เฉลี่ยต่อวันนับเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ ถ้าไม่นับเสาร์อาทิตย์ก็ ต่อวันก็น่าจะ หนึ่งจุดห้า นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นพอร์ต สองหมื่น เหรียญนะครับ เป็นพอร์ตจริงนะครับ พอร์ต real นะครับ นี่ใช้ อี เอ ล้วนๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ เข้าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ MyFXBook ไว้ให้ดูนะครับ ก็เดือนที่แล้วนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ ก็รันไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไร เดือนที่แล้ว เดือนนี้ก็ครึ่ง ครึ่งเดือนนะครับ ก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้านับตามวันเทรดนะครับ แค่ สามสิบ วันเองนะครับ สามสิบ กว่าวันเอง ได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อี เอ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าโอเคเลย สำหรับคนที่ชอบลงทุนนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาเทรดเองนะครับ อี เอ ตัวนี้เนี่ยผมเปิดให้ ใช้ฟรีนะครับ แบบฝากรันนะครับ ต่อ ไอ บี นะครับ ซึ่งผมก็จะได้ค่า ดำเนินการนะครับ ค่าหลอดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตสื่อแล้วก็พัฒนา อี เอ ต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจ อยากจะมีกำไรง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ปรึกษาเข้ามาได้นะครับ ซึ่ง อี เอ ตัวนี้เนี่ยก็จะรันได้ตั้งแต่ พอร์ต สองพัน เหรียญนะครับ สองพัน เหรียญก็รันได้นะครับ รันใน คู่เงินของทองมินินะครับ ส่วน ถ้าจะตามนี้เลยนะครับ ก็พอร์ต สองหมื่น เหรียญนะครับ ก็กำไรจะได้สมน้ำสมเนื้อเห็นกำไรหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ